สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจิตสว่างธรรมะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะเรื่อง ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย เพราะพลาดสิ่งนี้ ขอเชิญทุกท่านรับฟังและรับชมได้เลย ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ทำไมบางครั้งเราถึงตั้งใจทำดีทุกอย่าง แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่หวัง หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะบุญยังไม่เต็ม หรือเพราะชะตาชีวิตไม่ดี แต่ความจริงแล้วอาจเป็นเพราะเราพลาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือความตั้งใจและการทำใจให้บริสุทธิ์ การทำบุญโดยไม่ได้มีความจริงใจ หรือทำไปเพียงเพราะอยากได้ ผลย่อมไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้หรือการบริจาค แต่คือการฝึกใจของเราให้มีเมตตา ให้อภัย และให้ความสงบแก่ตัวเอง เมื่อใจเราสงบ การกระทำทุกอย่างก็จะมีพลัง และชีวิตจะเริ่มดีขึ้นจากภายใน ดังนั้นอย่ามุ่งแค่ผลบุญภายนอก แต่ต้องใส่ใจในคุณภาพของจิตใจ เพราะนี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางดี ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่เราให้ทั้งเงิน เวลา และแรงกาย แต่ทำไมชีวิตยังเหมือนเดิม บางครั้งก็เพราะเรามองข้ามสิ่งสำคัญ คือใจของเราเอง การทำบุญโดยไม่รู้ตัวว่าจิตใจยังมีความโลภ ความโกรธ หรือความอิจฉาแฝงอยู่ การให้ก็ไม่เกิดคุณค่า และผลบุญก็ไม่เต็ม เพราะบุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินหรือสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจ การทำบุญด้วยจิตที่สงบ ด้วยความเต็มใจ และด้วยเมตตา จะส่งผลให้เรารู้สึกเบาใจ มีความสุข และชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลง ความยากลำบากอาจไม่หายไปทันที แต่ใจที่สงบจะทำให้เราเผชิญปัญหาได้อย่างมั่นคง และมองเห็นหนทางแก้ไขได้ชัดเจน การทำบุญไม่ใช่การแลกบุญเพื่อหวังผลตอบแทน แต่คือการสร้างความดีให้กับจิตใจ ให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ให้อภัย และรักตัวเอง เพราะเมื่อใจเราสงบ ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มสงบตาม คนรอบข้างเริ่มรับรู้พลังบวกจากเรา และชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้นอย่างแท้จริง นี่คือความลับของบุญที่หลายคนพลาด ทำดีโดยไม่ดูใจตัวเอง ทำดีโดยไม่เข้าใจว่าความตั้งใจสำคัญที่สุด หากเราเริ่มใส่ใจจิตใจของเรา ทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ เราจะพบว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องรอเวลา แต่ความสุขเริ่มจากภายใน และทุกการกระทำดีจะกลับมาหาเราในรูปแบบที่เหนือความคาดหมาย
ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนอาจรู้สึกท้อ รู้สึกว่าไม่ว่าทำดีแค่ไหนก็เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ความจริงแล้วชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เราให้ หรือจำนวนเงินที่เราเสียสละ ชีวิตขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจเรา ใจที่ยังเต็มไปด้วยความยึดมั่น ความโกรธ ความอิจฉา หรือความโลภ แม้เราจะทำบุญมากแค่ไหน ใจที่ยังไม่บริสุทธิ์ก็ไม่สามารถรับพลังบุญได้เต็มที่ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการฝึกใจให้สงบ ฝึกให้เราเข้าใจตัวเอง ฝึกให้เรามีเมตตาต่อคนอื่น และฝึกให้เราให้อภัยตัวเอง เมื่อตั้งใจทำบุญด้วยใจที่สงบ ด้วยความเต็มใจและความบริสุทธิ์ เราจะรู้สึกเบาใจ อิ่มใจ และชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไป ทุกความทุกข์ค่อยๆ ลดลง ทุกปัญหาดูเหมือนมีทางออก และเราจะเริ่มมองเห็นความงดงามของชีวิต การทำบุญโดยไม่ตั้งใจ หรือทำเพียงเพื่อหวังผล ย่อมไม่สร้างความเปลี่ยนแปลง แต่การทำบุญด้วยความตั้งใจ แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความสงบและความสุขภายในได้อย่างยิ่งใหญ่ สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่า บุญไม่ได้วัดที่จำนวน แต่วัดที่คุณภาพของจิตใจ และเมื่อใจเราสงบ การกระทำทุกอย่างจะมีพลัง การพูด การคิด การทำงาน การอยู่กับคนรอบตัว ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปในทางดี ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย จะเริ่มสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความทุกข์ จะเริ่มมีความสุข และความรักความเมตตาที่เราให้ไป จะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ดังนั้นอย่ามุ่งแค่ผลบุญภายนอก แต่ใส่ใจคุณภาพของใจตัวเอง เพราะนี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เริ่มจากใจเรา เริ่มจากวันนี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ และสังเกตความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อตัวเราเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เริ่มเปลี่ยนไปพร้อมกัน
ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่ตั้งใจให้ทั้งเวลา แรงกาย และทรัพย์สิน แต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยน สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ จิตใจของตัวเอง เราอาจทำบุญไป แต่ใจยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ความโกรธ ความอิจฉา หรือความไม่พอใจ ใจที่ไม่สงบจะไม่สามารถรับพลังบุญได้เต็มที่ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการฝึกใจ ฝึกให้เข้าใจตัวเอง ฝึกให้มีเมตตาต่อผู้อื่น และฝึกให้เราปล่อยวาง เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มสงบ ทุกปัญหาที่เคยดูใหญ่ก็เริ่มเล็กลง ทุกอุปสรรคที่เคยหนักก็เริ่มเบา การทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แม้เพียงการให้ความช่วยเหลือเล็กๆ หรือเพียงการตั้งใจคิดดีต่อผู้อื่น ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ บุญที่แท้จริงคือ ความสงบและความดีในใจเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่วัดจากจำนวนหรือผลลัพธ์ภายนอก ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย จะค่อยๆ เริ่มสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความทุกข์ จะเริ่มมีความสุข ทุกการกระทำที่ดีจะสะท้อนกลับมา บางครั้งอาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ไม่ใช่ทันที แต่ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป สิ่งสำคัญคือความตั้งใจของเรา ความจริงใจในการทำความดี และการสังเกตใจตัวเอง การทำบุญที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเอง เมื่อใจเราสงบ การมองโลกก็เปลี่ยนไป เราจะเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของชีวิตในทุกวัน เห็นความรักและความเมตตาที่เราให้ไปสะท้อนกลับมา และเราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้ แต่คือสิ่งที่เราให้ สิ่งที่เราเข้าใจ และสิ่งที่เราปล่อยวาง เมื่อเราเริ่มทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ และเริ่มฝึกใจให้สงบ เราจะพบว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่เพราะโชคชะตาหรือสิ่งใดอื่น แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเราเปลี่ยน ทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนไป โลกของเราก็เริ่มสว่างขึ้น และทุกวันจะเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความรักที่แท้จริง นี่คือความลับของบุญที่หลายคนพลาด ทำดีโดยไม่ดูใจตัวเอง ทำดีโดยไม่เข้าใจว่าความตั้งใจสำคัญที่สุด การทำบุญที่แท้จริงคือการสร้างชีวิตให้ดีขึ้นจากภายใน เริ่มจากใจเรา และค่อยๆ ส่งผลไปสู่ทุกสิ่งรอบตัว
ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนตั้งใจทำดีทุกวัน ให้ทั้งแรงกาย เวลา และทรัพย์สิน แต่กลับรู้สึกว่าผลบุญไม่เห็นผล สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือความตั้งใจและความบริสุทธิ์ของใจตัวเอง การทำบุญโดยใจยังเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความอิจฉา แม้เราจะให้มากแค่ไหน ใจก็ไม่สามารถรับพลังบุญได้เต็มที่ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการฝึกใจ ฝึกให้ใจสงบ ฝึกให้มีเมตตาต่อคนอื่น ฝึกให้เรารู้จักปล่อยวาง เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งรอบตัวก็จะเริ่มสงบ ปัญหาที่เคยใหญ่ก็เริ่มเล็กลง ความทุกข์ที่เคยหนักก็เริ่มเบา การทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แม้เพียงรอยยิ้ม การช่วยเหลือเล็กๆ หรือเพียงความตั้งใจคิดดีต่อผู้อื่น ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ บุญที่แท้จริงคือ ความสงบและความดีในใจเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่วัดจากจำนวนหรือผลลัพธ์ภายนอก ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวายจะเริ่มสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความทุกข์จะเริ่มมีความสุข ทุกการกระทำดีจะสะท้อนกลับมา อาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ไม่ใช่ทันที แต่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความตั้งใจและความจริงใจในทำความดี การทำบุญที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเอง เมื่อใจสงบ การมองโลกก็เปลี่ยนไป เราจะเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของชีวิตในทุกวัน เห็นความรักและความเมตตาที่เราให้สะท้อนกลับมา เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้ แต่คือสิ่งที่เราให้ สิ่งที่เราเข้าใจ และสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเราเอง แต่ยังเปลี่ยนพลังรอบตัวทำให้เรากับคนรอบข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การให้อภัยผู้อื่นและให้อภัยตัวเอง คือส่วนหนึ่งของบุญ เป็นสิ่งที่จะทำให้ใจเราสงบและเปิดกว้าง เมื่อใจเราเปิดกว้าง ความรัก ความเมตตา และความสุขก็จะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม ทำบุญมากมาย แต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น เพราะพลาดการดูใจตัวเอง พลาดความบริสุทธิ์ของจิต และพลาดการเข้าใจว่าความสุขเริ่มจากภายใน เริ่มจากความสงบของใจ เมื่อตัวเราเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน สิ่งที่เคยดูเป็นปัญหาใหญ่ก็จะค่อยๆ เล็กลง สิ่งที่เคยทำให้ใจหนักก็จะเบาลง การทำบุญที่แท้จริงคือการฝึกตัวเองให้สงบ ให้มีเมตตา ให้รักตัวเองและผู้อื่น และเมื่อเราฝึกได้ทุกการกระทำดีจะเริ่มส่งผล ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะโชคหรือความบังเอิญ แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเราเปลี่ยน ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนตาม โลกก็เริ่มสว่างขึ้น และชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความรักที่แท้จริง นี่คือความลับของบุญที่หลายคนมองข้าม ทำดีโดยไม่ดูใจตัวเอง ทำดีโดยไม่เข้าใจว่าความตั้งใจและความบริสุทธิ์สำคัญที่สุด การทำบุญที่แท้จริงคือการสร้างชีวิตให้ดีขึ้นจากภายใน เริ่มจากใจเราและค่อยๆ ส่งผลไปสู่ทุกสิ่งรอบตัว และนี่คือหนทางที่แท้จริง สู่ชีวิตที่สงบและมีความสุขอย่างยั่งยืน
ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนตั้งใจทำดีทุกวัน ให้ทั้งเวลา แรงกาย และทรัพย์สิน แต่กลับรู้สึกว่าผลบุญไม่เห็นผล สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือความตั้งใจและความบริสุทธิ์ของใจตัวเอง การทำบุญโดยใจยังเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความอิจฉา แม้เราจะให้มากแค่ไหน ใจก็ไม่สามารถรับพลังบุญได้เต็มที่ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการฝึกใจ ฝึกให้ใจสงบ ฝึกให้มีเมตตาต่อผู้อื่น ฝึกให้เรารู้จักปล่อยวาง เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งรอบตัวก็จะเริ่มสงบ ปัญหาที่เคยใหญ่ก็เริ่มเล็กลง ความทุกข์ที่เคยหนักก็เริ่มเบา การทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แม้เพียงรอยยิ้ม การช่วยเหลือเล็กๆ หรือเพียงความตั้งใจคิดดีต่อผู้อื่น ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ บุญที่แท้จริงคือความสงบและความดีในใจเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่วัดจากจำนวนหรือผลลัพธ์ภายนอก ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย จะเริ่มสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความทุกข์จะเริ่มมีความสุข ทุกการกระทำดีจะสะท้อนกลับมา อาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ไม่ใช่ทันที แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความตั้งใจและความจริงใจในการทำความดี การทำบุญที่แท้จริง คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเอง เมื่อใจสงบ การมองโลกก็เปลี่ยนไป เราจะเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของชีวิตในทุกวัน เห็นความรักและความเมตตาที่เราให้สะท้อนกลับมา เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้ แต่คือสิ่งที่เราให้ สิ่งที่เราเข้าใจ และสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเราเอง แต่ยังเปลี่ยนพลังรอบตัวทำให้เรากับคนรอบข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การให้อภัยผู้อื่นและให้อภัยตัวเอง คือส่วนหนึ่งของบุญ เป็นสิ่งที่จะทำให้ใจเราสงบและเปิดกว้าง เมื่อใจเราเปิดกว้าง ความรัก ความเมตตา และความสุขก็จะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม ทำบุญมากมายแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น เพราะพลาดการดูใจตัวเอง พลาดความบริสุทธิ์ของจิต และพลาดการเข้าใจว่าความสุขเริ่มจากภายใน เริ่มจากความสงบของใจ เมื่อตัวเราเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน สิ่งที่เคยดูเป็นปัญหาใหญ่ก็จะค่อยๆ เล็กลง สิ่งที่เคยทำให้ใจหนักก็จะเบาลง การทำบุญที่แท้จริง คือการฝึกตัวเองให้สงบ ให้มีเมตตา ให้รักตัวเองและผู้อื่น และเมื่อเราฝึกได้ ทุกการกระทำดีจะเริ่มส่งผล ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะโชคหรือความบังเอิญ แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเราเปลี่ยน ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนตาม โลกก็เริ่มสว่างขึ้น และชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความรักที่แท้จริง นี่คือความลับของบุญที่หลายคนมองข้าม ทำดีโดยไม่ดูใจตัวเอง ทำดีโดยไม่เข้าใจว่าความตั้งใจและความบริสุทธิ์สำคัญที่สุด การทำบุญที่แท้จริง คือการสร้างชีวิตให้ดีขึ้นจากภายใน เริ่มจากใจเราและค่อยๆ ส่งผลไปสู่ทุกสิ่งรอบตัว และเมื่อเราทำได้ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว เห็นความงดงามของธรรมชาติ เห็นคุณค่าของผู้คน และรู้จักรักตัวเองมากขึ้น ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะได้สิ่งใด แต่เพราะใจเราเต็มไปด้วยความเมตตา ความสงบ และความเข้าใจ นี่คือหนทางสู่ชีวิตที่สงบ ชีวิตที่มีความสุข และชีวิตที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้บุญที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการทำเพื่อหวังผล แต่คือการเปลี่ยนใจเราให้ดีขึ้น เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น หลายคนพยายามทำดีทุกวัน ทั้งให้เวลา แรงกาย และทรัพย์สิน แต่กลับรู้สึกว่าผลบุญไม่เห็นผล สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือคุณภาพของจิตใจตัวเอง ใจที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความอิจฉา หรือความไม่พอใจ แม้เราจะทำบุญมากเพียงใด ใจก็ไม่สามารถรับพลังบุญได้เต็มที่ การทำบุญจึงไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการฝึกใจ ฝึกให้สงบ ฝึกให้มีเมตตาต่อผู้อื่น ฝึกให้ปล่อยวาง เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มสงบ ปัญหาที่เคยใหญ่ก็เริ่มเล็กลง ความทุกข์ที่เคยหนักก็เริ่มเบา การทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แม้เพียงรอยยิ้ม การช่วยเหลือเล็กๆ หรือความตั้งใจคิดดีต่อผู้อื่น ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ บุญที่แท้จริงคือ ความสงบและความดีในใจเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่วัดจากจำนวนหรือผลลัพธ์ภายนอก ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวายจะเริ่มสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความทุกข์จะเริ่มมีความสุข ทุกการกระทำดีจะสะท้อนกลับมา อาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ไม่ใช่ทันที แต่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความตั้งใจและความจริงใจในการทำความดี การทำบุญที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเอง เมื่อใจสงบ การมองโลกก็เปลี่ยนไป เราจะเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของชีวิตในทุกวัน เห็นความรักและความเมตตาที่เราให้สะท้อนกลับมา เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้ แต่คือสิ่งที่เราให้ สิ่งที่เราเข้าใจ และสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเราเอง แต่ยังเปลี่ยนพลังรอบตัวทำให้เรากับคนรอบข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การให้อภัยผู้อื่นและให้อภัยตัวเอง คือส่วนหนึ่งของบุญ เป็นสิ่งที่จะทำให้ใจเราสงบและเปิดกว้าง เมื่อใจเราเปิดกว้าง ความรัก ความเมตตา และความสุขก็จะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม ทำบุญมากมายแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น เพราะพลาดการดูใจตัวเอง พลาดความบริสุทธิ์ของจิต และพลาดความเข้าใจว่าความสุขเริ่มจากภายใน เริ่มจากความสงบของใจ เมื่อตัวเราเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน สิ่งที่เคยดูเป็นปัญหาใหญ่ก็จะค่อยๆเล็กลง สิ่งที่เคยทำให้ใจหนักก็จะเบาลง การทำบุญที่แท้จริงคือการฝึกตัวเองให้สงบ ให้มีเมตตา ให้รักตัวเองและผู้อื่น และเมื่อเราฝึกได้ ทุกการกระทำดีจะเริ่มส่งผล ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะโชคหรือความบังเอิญ แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเราเปลี่ยน ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนตาม โลกก็เริ่มสว่างขึ้น และชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความรักที่แท้จริง นี่คือความลับของบุญที่หลายคนมองข้าม ทำดีโดยไม่ดูใจตัวเอง ทำดีโดยไม่เข้าใจว่าความตั้งใจและความบริสุทธิ์สำคัญที่สุด การทำบุญที่แท้จริงคือการสร้างชีวิตให้ดีขึ้นจากภายใน เริ่มจากใจเราและค่อยๆส่งผลไปสู่ทุกสิ่งรอบตัว เมื่อเราทำได้ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว เห็นความงดงามของธรรมชาติ เห็นคุณค่าของผู้คน และรู้จักรักตัวเองมากขึ้น ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเราได้สิ่งใด แต่เพราะใจเราเต็มไปด้วยความเมตตา ความสงบ และความเข้าใจ นี่คือหนทางสู่ชีวิตที่สงบ ชีวิตที่มีความสุข และชีวิตที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้บุญที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการทำเพื่อหวังผล แต่คือการเปลี่ยนใจเราให้ดีขึ้น เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การทำบุญที่แท้จริงเป็นทั้งการให้ การปล่อยวาง และการเข้าใจชีวิต เมื่อเราทำได้ ทุกวันจะเป็นวันดี ทุกลมหายใจจะเต็มไปด้วยความสงบ ทุกความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความรักและเมตตา และทุกปัญหาจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนเราให้เข้มแข็งขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น นี่คือการทำบุญที่แท้จริง นี่คือชีวิตที่เริ่มดีขึ้น และนี่คือความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง
และเมื่อเราเริ่มเข้าใจเช่นนี้ เราจะหยุดโทษบุญ หยุดโทษโชคชะตา หยุดโทษฟ้าโทษดิน แล้วหันกลับมาดูใจของตัวเองอย่างอ่อนโยน เพราะหลายครั้งชีวิตไม่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะบุญไม่พอ แต่เพราะใจเรายังแบกความทุกข์ไว้แน่นเกินไป ใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความเปรียบเทียบ และความอยากได้ผลเร็วทำให้บุญที่ทำไปกลายเป็นภาระทางใจโดยไม่รู้ตัว เราทำดีแต่ใจกลับเหนื่อย ทำบุญแต่ใจกลับหนัก และเมื่อใจหนักชีวิตก็หนักตาม การทำบุญที่แท้จริงจึงไม่ควรเพิ่มความกดดันให้ชีวิต แต่ควรทำให้ใจเบาลง ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วปล่อยได้ ไม่ยึดว่าต้องได้อะไรตอบแทน เพราะทันทีที่เราหยุดคาดหวัง ใจจะเริ่มโล่ง และความสุขจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ การทำบุญด้วยใจที่ว่าง คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆเข้ามา ไม่ใช่การบังคับให้ชีวิตต้องเปลี่ยน แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของเราเอง เมื่อใจเราอ่อนลง โลกจะไม่แข็งใส่เราเหมือนเดิม เมื่อใจเรานุ่มขึ้น ปัญหาจะไม่ทิ่มแทงเราเหมือนก่อน เราจะเริ่มเข้าใจว่าบางเรื่องไม่ได้ต้องแก้ แค่ต้องวาง บางความทุกข์ไม่ได้ต้องสู้ แค่ต้องยอมรับ และบางสิ่งที่หายไปจากชีวิต อาจไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราโตขึ้น การทำบุญที่แท้จริงจึงเป็นการฝึกใจให้พร้อมรับทุกอย่าง ทั้งสุขและทุกข์ โดยไม่ต่อต้าน ไม่ผลักไส และไม่โทษตัวเอง เมื่อเราทำบุญด้วยใจที่เข้าใจเช่นนี้ ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยที่เราไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรอ และไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสุข เพราะความสุขจะค่อยๆ เดินเข้ามาเอง ในรูปแบบของความสงบ ความพอใจ และการยอมรับชีวิตตามความเป็นจริง และในวันที่เราเริ่มยิ้มได้ทั้งที่ปัญหายังอยู่ วันนั้นแหละคือวันที่บุญเริ่มทำงานจริง ๆ ไม่ใช่ภายนอก แต่ภายในใจเราเอง และเมื่อใจเริ่มเข้าใจชนีมากขึ้น เราจะไม่เร่งให้ชีวิตต้องดีในทันที เราจะไม่ถามซ้ำๆว่าทำดีแล้วเมื่อไหร่จะได้ดี เพราะใจเริ่มรู้แล้วว่า ความดีไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่ผลของมันไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวังเสมอ บางครั้งบุญมาในรูปของความอดทน บางครั้งมาในรูปของบทเรียน และบางครั้งมาในรูปของการพาใครบางคนออกจากชีวิตเราไป เพื่อให้ใจเราเบาลง การทำบุญจึงไม่ใช่การเพิ่มสิ่งดีเข้ามาอย่างเดียว แต่คือการค่อยๆ เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากใจ เอาความยึดติดออก เอาความคาดหวังออก เอาความเจ็บซ้ำๆออก เมื่อใจว่างขึ้น ชีวิตก็มีที่ว่างให้ความสุขเข้ามา และความสุขที่เข้ามาแบบนี้ จะไม่หวือหวา ไม่เสียงดัง แต่จะอยู่ได้นาน อยู่แบบไม่ต้องกลัวหาย เราจะเริ่มใช้ชีวิตช้าลง ฟังใจตัวเองมากขึ้น ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่เอาความสำเร็จของคนอื่นมาทำร้ายใจตัวเอง เพราะใจเริ่มอิ่มจากภายใน เมื่อใจอิ่ม เราจะไม่หิวคำชม ไม่หิวการยอมรับ และไม่หิวผลลัพธ์เหมือนเดิม การทำบุญในจุดนี้กลายเป็นการใช้ชีวิตทั้งวันให้เป็นบุญ คิดดีเป็นบุญ พูดดีเป็นบุญ อดทนเป็นบุญ ให้อภัยเป็นบุญ และการไม่ทำร้ายใจตัวเองก็เป็นบุญเช่นกัน เราจะเริ่มเข้าใจว่าบางวันที่ชีวิตดูไม่ก้าวหน้า แท้จริงแล้วใจเรากำลังเติบโต บางวันที่ไม่มีอะไรดีขึ้นภายนอก แต่ภายในเราสงบขึ้น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุด และเมื่อใจเราแข็งแรงพอ ชีวิตภายนอกจะค่อยๆ ปรับตาม แบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องดึง ไม่ต้องเร่ง ทุกอย่างจะมาในเวลาที่เหมาะสม และในวันที่เราหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านมา เราจะยิ้มให้กับตัวเองอย่างอ่อนโยน แล้วพูดกับใจเบาๆว่า ที่แท้แล้วบุญไม่ได้ทำให้ชีวิตดีเร็วขึ้น แต่ทำให้เราทุกข์น้อยลง และเมื่อทุกข์น้อยลง ชีวิตก็ดีขึ้นเองอย่างเงียบๆ
และเมื่อใจวางลงได้มากขึ้น เราจะเริ่มไม่กลัววันที่ชีวิตเงียบ ไม่กลัววันที่ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะเราเริ่มเห็นคุณค่าของความธรรมดา เห็นว่าการตื่นขึ้นมาแล้วใจไม่ฟุ้ง ไม่ร้อน ไม่ดิ้นรน นั่นคือบุญที่เกิดขึ้นแล้วในแต่ละวัน เราจะไม่เร่งให้ทุกอย่างต้องสำเร็จ ไม่เร่งให้ทุกอย่างต้องชัดเจน เพราะใจเริ่มยอมรับว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบทุกเรื่อง บางเรื่องแค่ปล่อยให้เป็นไป ก็เบากว่าการพยายามควบคุม การทำบุญในจุดนี้คือการเลิกฝืนชีวิต เลิกฝืนคนอื่น และเลิกฝืนใจตัวเอง เราจะเริ่มฟังมากกว่าพูด มองมากกว่าตัดสิน และเข้าใจมากกว่าต่อว่า ใจที่เคยแข็งจะค่อยๆอ่อน ใจที่เคยเร่งจะค่อยๆช้า และใจที่เคยแสวงหาจะค่อยๆพอ เมื่อความพอเกิดขึ้น ความทุกข์จะไม่มีที่ยืน ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราไม่แบกมันเหมือนเดิม การทำบุญจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการมีพื้นที่ในใจพอจะอยู่กับปัญหาได้โดยไม่แตกสลาย เราจะเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีทุกข์ แต่คือชีวิตที่รู้จักวางทุกข์และเดินต่อไปอย่างไม่โกรธตัวเอง เมื่อถึงจุดนี้เราจะไม่ถามแล้วว่าทำบุญไปทำไมชีวิตยังไม่ดี แต่จะยิ้มบางๆแล้วรู้ว่าที่ชีวิตยังยืนอยู่ได้ ยังหายใจได้ ยังมีใจที่ไม่แข็งกระด้างเหมือนเดิม นั่นแหละคือผลของบุญที่ค่อยๆ งอกงามอยู่เงียบๆภายใน
และจากตรงนี้เองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ใจเราจะมีที่พัก มีความอ่อนโยนพอ และมีสติพอจะเดินต่อไปอย่างไม่หลงทาง นี่คือบุญที่ไม่เสียงดัง ไม่อวดใคร แต่พาเราผ่านชีวิตไปได้อย่างมั่นคงและสงบจริง ๆ และเมื่อเราเดินมาถึงจุดที่ใจเริ่มเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ เราจะไม่หวังให้ใครมาช่วยเติมเต็ม ไม่หวังให้ใครมารับรองคุณค่าของเรา เพราะใจเริ่มอิ่มจากความเข้าใจ เราจะไม่เรียกร้องจากชีวิตมากเหมือนเดิม ไม่โกรธตัวเองเมื่อพลาด ไม่ตำหนิตัวเองเมื่อยังไปไม่ถึง แต่จะค่อยๆ ประคองใจตัวเองเหมือนดูแลเด็กคนหนึ่ง การทำบุญในระดับนี้ไม่ได้อยู่ที่การให้ใครเห็น แต่อยู่ที่การไม่ทำร้ายใจตัวเองในวันที่อ่อนล้า การยอมพักโดยไม่รู้สึกผิด การยอมช้าโดยไม่ดูถูกตัวเอง และการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เมื่อใจเริ่มเมตตากับตัวเอง ใจจะเริ่มเมตตากับผู้อื่นโดยไม่ต้องฝืน เราจะเข้าใจว่าทุกคนต่างก็แบกภาระในแบบของตัวเอง ไม่มีใครร้ายเพราะอยากร้าย แต่เพราะเขายังเจ็บอยู่ข้างใน ความเข้าใจตรงนี้ทำให้ใจเราไม่ต้องแข็งเพื่อป้องกันตัวตลอดเวลา เมื่อใจไม่ต้องแข็ง ความทุกข์ก็ไม่ต้องชนกับเราแรงเหมือนเดิม การทำบุญจึงกลายเป็นการใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยน ค่อยคิด ค่อยพูด ค่อยทำ และค่อยวาง เราจะเริ่มรู้ว่าชีวิตไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แค่ต้องการใจที่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง และเมื่อใจเราไม่ทอดทิ้งตัวเอง ต่อให้โลกจะผันผวนแค่ไหน เราก็ยังมีที่ยืน มีที่พัก และมีแรงพอจะเดินต่อไปอย่างสงบ นี่คือผลของบุญที่ไม่ต้องรอวันแสดงผล แต่เกิดขึ้นทันทีในวันที่ใจเราเปลี่ยน และจากตรงนี้เอง ชีวิตอาจไม่ได้ง่ายขึ้น แต่เราจะไม่ยากกับชีวิตเหมือนเดิมอีกต่อไป
และเมื่อใจเราไม่ยากกับชีวิตเหมือนเดิม เราจะเริ่มเห็นว่าหลายวันที่เคยคิดว่าแย่ แท้จริงแล้วมันแค่ธรรมดา เราเคยเอาความคาดหวังไปกดทับมันไว้ พอวางความคาดหวังลง ชีวิตก็เบาขึ้นทันที การทำบุญในระดับนี้ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องมีใครรู้ แค่การตื่นขึ้นมาแล้วไม่ด่าว่าตัวเอง แค่การยอมรับว่าวันนี้ใจยังไม่พร้อม และไม่ฝืนใช้ชีวิตเกินกำลัง นั่นก็เป็นบุญแล้ว เราจะเริ่มเห็นค่าของการหยุด ของการหายใจลึกๆ ของการไม่ตอบโต้ในวันที่ใจยังร้อน เพราะเรารู้แล้วว่า การรักษาใจตัวเองสำคัญกว่าการเอาชนะใคร เมื่อใจเราสงบ เราจะไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับโลก ไม่ต้องเร่งให้ใครเข้าใจ และไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ใจที่สงบจะเลือกความเงียบแทนความวุ่นวาย เลือกความพอแทนความอยาก และเลือกความจริงใจ แทนการเอาใจคนอื่นจนลืมตัวเอง การทำบุญจึงกลายเป็นการใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทันใจ รู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรวาง และอะไรไม่จำเป็นต้องแบกไปต่อ
เราจะเริ่มปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะของมัน ไม่ดึง ไม่ฝืน และไม่เร่ง เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ดอกไม้แต่ละดอกไม่ได้บานพร้อมกัน และชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อใจไม่เร่ง เวลาไม่กดดัน และความสุขจะไม่หนี มันจะค่อยๆอยู่กับเราในรูปแบบที่เรียบง่าย เป็นความสุขที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องโชว์ แต่รับรู้ได้ชัดในใจ และในวันที่เราหันกลับมามองตัวเอง เราจะรู้ว่าที่แท้แล้วการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นเร็วแค่ไหน แต่คือการไม่ปล่อยให้ใจเราพังระหว่างทาง และเมื่อใจไม่พัง ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหน เราก็จะเดินไปได้อย่างมั่นคง สงบ และไม่หลงทางอีกต่อไป หลายคนทำบุญแทบตาย แต่ชีวิตกลับไม่ดีขึ้น เพราะเราเผลอมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือใจของตัวเอง บุญที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนเงินหรือสิ่งของที่ให้ไป แต่คือความบริสุทธิ์ของใจ การทำดีด้วยใจที่ยังแบกความคาดหวัง ความโกรธ หรือความเปรียบเทียบ จะทำให้ใจหนักและชีวิตหนักตาม แต่เมื่อเราทำบุญด้วยใจที่วางได้ ปล่อยได้ และเมตตาต่อตัวเอง ใจจะเริ่มเบา ความทุกข์จะค่อยๆ ลดลง และชีวิตจะดีขึ้นอย่างเงียบๆ จากภายใน บุญไม่ได้ทำให้ชีวิตดีเร็วขึ้น แต่ทำให้เราทุกข์น้อยลง และเมื่อทุกข์น้อยลง ชีวิตก็ดีขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืน ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้มา แต่คือการเข้าใจ วาง และไม่ทอดทิ้งใจตัวเองระหว่างทาง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณเบาลง ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟัง และกดติดตามช่องไว้ เพื่อรับธรรมะดีๆ ที่จะช่วยดูแลใจคุณในทุกวันครับ